ไปดูสถานการณ์ไฟไหม้ป่าพรุควนเคร็งที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ตอนนี้เริ่มขยายวงกว้าง ไฟคุใต้ดินอยู่หลายจุด แล้วก็ลุกลามติดต้นไม้แห้งด้วยนะคะ เบื้องต้นความเสียหายนั้นเกิดขึ้นกว่า100 ไร่แล้วค่ะ ทหารจากกองทัพภาค 4 และเจ้าหน้าที่ชุดเสือไฟใช้น้ำฉีดอัดลงใต้ดินค่ะ ดับไฟที่คุอยู่ด้านล่างพื้นที่ป่าพรุควนเคร็งตำบลเคร็งอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ไม่ให้ปะทุขึ้นมาอีก หลังจากที่เกิดไฟไหม้ป่าพรุ แล้วก็ทำให้ต้นเสม็ดต้นพืชกระจูดถูกไฟไหม้เสียหายจำนวนมาก ประเมินด้วยสายตาเนี่ยพบว่าป่าพรุเสียหายมากกว่า100 ไร่ค่ะ เจ้าหน้าที่ชุดเสือไฟบอกว่าการควบคุมไฟนั้นเป็นไปอย่างยากลำบากเพราะว่ามีลมกระโชกแรง บางจุดไฟที่ยังมอดก็ปะทุขึ้นมาอีกค่ะ ขณะที่เจ้าหน้าที่ก็ต้องทำแนวกันไฟควบคุมให้อยู่ในวงจำกัด แต่ว่ายังไม่สามารถทำได้ การดับไฟที่คุอยู่ในชั้นใต้ดินนั้นการทำงานเป็นไปด้วยความยากลำบากเช่นกันนะคะเพราะว่าจุดไฟไหม้อยู่ลึก เจ้าหน้าที่ทำได้แค่การฉีดอัดน้ำควบคุมไม่ให้ไฟนั้นคุขึ้นมาซ้ำ นายนิสิตการภาสกุลหัวหน้าสถานีควบคุมไฟป่าพรุควนเคร็งเปิดเผยว่าหลังเกิดไฟไหม้ป่าพรุตั้งแต่เมื่อวานนะคะ สถานีควบคุมไฟป่าก็ขอกำลังเจ้าหน้าที่จากสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 5 นครศรีธรรมราช และประสานไปยังกองทัพภาคที่ 4 และอาสาสมัครในพื้นที่กว่า 200 นายเข้ามาช่วยดับไฟ รวมไปถึงกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมส่งเฮลิคอปเตอร์ขนน้ำโปรยในป่าพรุ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ต้องเฝ้าระวังเพราะสภาพอากาศแล้งจัดอาจจะทำให้ไฟลุกลามขยายวงกว้างไปมากกว่านี้ค่ะ